สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่องชมรมสื่อดอนเมืองของเราครับ นำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลเอมพันสปอร์ตคลับ ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ไปชมการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรีประกอบด้วย หนึ่ง ทีม vip ผู้พิพากษา นำโดยท่านปฏิกรคงพิพัฒน์หรือท่านไก่ สอง ทีมบกนสองรวมกับสน.ดอนเมืองนำโดยบิ๊กต้นพลตำรวจตรีอัตพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง สาม ทีมสำนักงานเขตดอนเมือง นำโดยผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต คุณชุมพลลิ่มตระกูลเนื่องจากในวันนี้ท่านผู้อำนวยการเขตติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ ก่อนทำการแข่งขันท่านไก่ได้มอบของที่ระลึกให้กับบิ๊กต้นพลตำรวจตรีอัตพลอนุสิทธิ์ผู้จัดการทีมบกนสองรวมกับสน.ดอนเมือง คุณชุมพลลิ่มตระกูลผู้จัดการทีม สำนักงานเขตดอนเมืองและคุณชายอัศวะบุญญา ที่ปรึกษาผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ภายในงานบรรยากาศเป็นไปแบบชื่นมื่นเตะกันแบบมิตรภาพ และในงานนี้ยังมีอดีตนักเตะทีมชาติไทยฉายาจรวดใบ้แห่งกองทัพอากาศ พันจ่าอากาศเอกประทีปปานขาว และทวีพันธ์กวีบุตรหรือคุณบอล มาโชว์ฝีเท้าให้กับทีมบกนสองด้วย เราไปชม บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลภายในงานกันครับ
มันเล่นได้แค่นี้ครับ